วี่ 100 กรัม มีโพแทสเซียมอยู่ 310 มิลลิกรัมค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมสูง เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะที่ 4 ระยะที่ 5 ก็ควรจะเลี่ยงในส่วนของกีวีส่วนท่านที่ค่าโพแทสเซียมยังอยู่ในค่าปกติ ก็สามารถทานได้ประมาณ 1-2 ชิ้นคำนะก็ไม่ควรทานทุกวันค่ะ ถ้าโพแทสเซียมในเลือดเกินก็จะส่งผลต่อร่างกายนะก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะถึงขั้นหัวใจวายได้เลย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมก็ควรจะควบคุมปริมาณโพแทสเซียมในร่างกาย ปกติแล้วร่างกายคนเราต้องการโพแทสเซียมอยู่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ โพแทสเซียมที่เกินก็จะถูกขับออกทางไตไปกับปัสสาวะเรา เมื่อไตเสื่อมก็จะทำให้การขับเกลือแร่โพแทสเซียมได้ไม่ดีทำให้โพแทสเซียมคั่งอยู่ในร่างกายนะ โดยเฉพาะระยะที่ 4 ที่ 5 ส่วนใหญ่ก็เลยมีโพแทสเซียมในเลือดสูงท่านไหนนะคะที่โพแทสเซียมยังไม่เกิน ก็อาจจะทานได้มากกว่าคนท่านที่โพแทสเซียมเกินแล้ว แต่ก็ต้องจำกัดปริมาณค่ะ
ติดตามความรู้โรคไตกับรดาทาง YouTube Line ID Facebook Fanpage และแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักได้นะคะ สวัสดีค่ะ